สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะแตกต่างจากคลิปที่ผ่านๆมา เพราะเห็นเป็นบทความที่ดีต่อใจเลยนำมาฝากเพื่อนๆทุกๆท่าน โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ คุณมีเส้นตรงบนเล็บแบบนี้หรือไม่ สามารถบ่งบอกชะตากรรมชีวิตได้ ชาวเน็ตยังต้องร้องว้าว ยื่นมือของคุณออกมาดูว่าบนเล็บของคุณมีเส้นตรงหรือไม่ นั่นเป็นชะตากรรมที่แตกต่างกันมาก หลายคนยืนยันว่าแม่นมาก อย่ารอช้ามาทดสอบกันเร็วค่ะ เอ เส้นตรง คุณเป็นคนที่พิเศษมาก มีความคิดวิธีแก้ไขปัญหาเป็นของตนเอง และเพราะเหตุนี้คุณก็จะไม่ค่อยยอมรับคำแนะนำของคนอื่น ดังนั้นคุณจึงเป็นคนที่ชอบพึ่งพาตนเองมากกว่า นิสัยแบบนี้เลยทำให้คุณอาจจะเสียเปรียบได้ หนึ่ง เป็นคนมีโชค มีชีวิตที่มีความสุขและงดงาม สอง เป็นคนหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้จ่ายเก่งเหมือนกัน สาม หากเป็นผู้หญิง สามีของคุณก็จะต้องดูดีมาก สี่ ด้านสุขภาพ คุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ห้า ไม่ว่าจะทำงานประเภทใด คุณก็ดูมีความกระตือรือร้น และมีแรงบันดาลใจมาก ความมั่งคั่ง คุณมีจิตวิญญาณของผู้บุกเบิกมาก ก้าวไปข้างหน้า คุณมีความมุ่งมั่นในการทำงานหาเงินมาก มีความตึงเครียดบางอย่างในวิธีการหาเงิน และเนื่องจากคุณมีความกล้าหาญที่จะเผชิญความเสี่ยง ดังนั้นคุณจะมีเงินทองที่สะสมเก็บไว้มากมายค่ะ บี ไม่มีเส้นตรง คุณเป็นคนนิสัยใจร้อน มีความกระตือรือร้น รักความยุติธรรม มีความภักดีต่อเพื่อน และสามารถช่วยแนะนำวิธีแก้ปัญหา หรือชี้ทางสว่างให้เพื่อนได้ บ่อยครั้งที่คุณสามารถวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาได้อย่างไม่ลังเล หนึ่ง มีความอยากรู้อยากเห็น มีหัวใจนักวิจัยที่แข็งแกร่ง สอง เป็นคนฉลาด ตื่นตัวและกระตือรือร้นตลอดเวลา สาม ชีวิตนี้จะพบคนสองคนที่อยากแต่งงานกับคุณ แต่ในชีวิตจริงสามีของคุณคือที่สอง สี่ บุตรหลานของคุณจะมีความกตัญญูและจะตอบแทนพระคุณ ห้า ชะตากรรมพ่อแม่และคุณอย่างลึกมากจะได้รับความช่วยเหลือมากมายจากกันและกัน ความมั่งคั่ง ในเรื่องการเงินแม้ว่าคุณจะเป็นคนหาเงินไม่เก่งมากนัก แต่คุณงามความดีของคุณมักจะนำมาซึ่งรายได้มากมาย มันทำให้คุณสามารถมีรายได้มากขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยผ่านทางความสัมพันธ์และมิตรภาพของคุณ นี่เป็นจุดเด่นที่คุณมี คุณมีไอเดียมากมาย นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณมีวิธีการหารายได้มากมายหลายรูปแบบ ระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่ก็ยังมีความมั่งคั่งและเสมอราบรื่นค่ะ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ